รายงานการปฏิบัติงานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปาย ประจำเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2567 งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ครูลงพื้นที่รับสมัครนักศึกษาในพื้นที่ที่รับผิดชอบ แจกแผ่นพับใบปลิว และประชาสัมพันธ์ผ่านทางผู้นำหมู่บ้าน ในการประชุมประจำเดือนของหมู่บ้าน และเสียงตามสาย โดย สกร.อำเภอปาย มีจำนวนนักศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ดังนี้ ประถมศึกษา 67 คน มัธยมศึกษาตอนต้น 270 คน มัธยมศึกษาตอนปลาย 235 คน รวม 572 คน มีจำนวนนักศึกษาเพิ่มขึ้นจากภาคเรียนที่ผ่านมา 35 คน 2. ประชุมจัดทำแผนจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ครูนำแผนไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 3. กิจกรรมไหว้ครูและปฐมนิเทศนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 กลุ่มเป้าหมาย นักศึกษาใหม่ นักศึกษาเก่าเข้าร่วม โดยกิจกรรมดังนี้ พิธีไหว้ครู และการเจิมหนังสือจากประธานในพิธี พิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้จบหลักสูตร พิธีมอบเกียรติบัตรผู้มีผลการทดสอบ เอ็นเน็ต ครั้งที่ 2 ปี 2566 ระดับดีเยี่ยม การปฐมนิเทศและแนะแนวให้ความรู้เกี่ยวกับการศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 4. การสำรวจข้อมูลเด็กวัยเรียนอายุ 6-15 ปี ที่ไม่จบการศึกษาภาคบังคับ สกร.อำเภอปาย ได้ดำเนินการตามนโยบายดังกล่าว โดยครูลงพื้นที่สำรวจข้อมูล ประสานผู้นำหมู่บ้านในโรงเรียนในพื้นที่ พบมีนักศึกษากลุ่มเป้าหมาย และได้รายงานข้อมูลให้กับจังหวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วจำนวน 3 คน งานการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัย 1. กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านม่วงสร้อย ตำบลแม่นาเติง อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อบริการประชาชนที่เข้ามารับบริการ ในวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่เนื่องในวันไหว้ครู และปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ในวันที่ 17 พฤษภาคม 2567 3. กิจกรรมเคลื่อนที่ชาวตลาดและกิจกรรมหมุนเวียนหนังสือ จุดบริการหนังสือตามร้านค้า เพื่อเป็นการส่งเสริมการอ่านให้กับพี่น้องชาวตลาดในอำเภอปาย จัดกิจกรรมทุกๆ วันพุธของสัปดาห์ งานภาคีเครือข่าย กิจกรรมประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา ระหว่างวันที่ 22 ถึงวันที่ 24 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 ณ พื้นที่ตำบลเวียงเหนือ ตำบลทุ่งยาว และตำบลแม่ฮี้ 2. กิจกรรมขยายผลโครงการดิจิทัลสำหรับประชาชน ความฉลาดทางด้านดิจิทัลทั้งหมด 8 ด้าน สู่กลุ่มเป้าหมายผู้สูงอายุในเทศบาลตำบลปาย โดยมีนายศักดิ์สิทธิ์ ชยาภรณ์มงคล ครู กศน. ตำบล เป็นวิทยากร ณ เทศบาลตำบลปาย อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ในวันที่ 24 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 งานนิเทศภายใน นายสุรินทร์ คงเสถียรภาพ ผู้อำนวยการ สกร. อำเภอปาย นำครูนิเทศพื้นที่สูง ได้เดินทางไปนิเทศความเรียบร้อยของ สสช. และนักศึกษาทุนกลุ่มชนเผ่าชาติพันธุ์ ณ สสช. บ้านหัวปาย สสช. บ้านปายสองแง่ และ สสช. บ้านห้วยช้างเฒ่า ขอจบการรายงานการปฏิบัติงานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปาย ประจำเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2567 ไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังค่ะ